ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา
สัพพีติโย
วิวัญ
วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัมพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัมพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง